The Cooking คนในครัว
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมไวตามิ้ลค์แชมป์อร่อยทุกวัน ดีทุกวัน
โอเคทินบิสกิต บิสกิตแผ่นบาง กรอบ อร่อย
แต่เนี่ยโอเค แล้วคุณน่ะโอเคปะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดจานมาสีสะอาดสะอ้านอนามัย hygienic สุดๆเลยนะคะ ชิมเลยดีแฟร์เนื้อปลา ขออนุญาตพังมันนะคุณพี่ คิดว่าติดทุกอย่างเพราะพี่ไก่ซอยมาละเอียดมากนะคะแบบไม่ว่าจะเป็นตะไคร้จะเป็นพริกจะเป็นดูดิ
เขี่ยไม่ได้
คือ ครบอะไม่มีทางเขี่ยได้แน่นอน
อ่ะ
ครบ นี่ก็ตะไคร้ครบ
ครบครบ เป็นไง
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม หอม
มันหอม
อืม
เชียวละ เชียวละทำไมเชียวละ
มากมาก
ถ้ากินแบบปกติ ปรุงรสจัดจะบีบมะนาวใส่
อืม
น้ำปลาพริกอะไรอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะแต่ว่า
อือฮึ
รับรองว่าตักไปเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นคุณต้องโดนสมุนไพรแน่นอนแต่ว่าคือขอให้แบบคือถ้ามาผัดกับข้าวนะมันไม่เหมือนทำต้มยำนะที่ต้องเป็นชิ้นๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือขอซอยละเอียด พยายามหน่อยแต่ว่าผลที่ได้คุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ มันได้ความหอม
ตอนคั่วมันอร่อยได้นี่คือกระเทียมหรืออะไรมันก็ ปนไปอยู่ในนี้หมดนะอร่อย่ดีอร่อยดีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองทำทานกันเพราะว่าถึงแม้ว่าจะ
ใช ค่ะ
อาจจะหากินข้างนอกบ้านยากสักนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าลองทำเองใส่ว่าคุ้มนะเพราะว่าปลาวัยไหนกินก็ดีนะ
ใช่
เนาะดีหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าเด็กๆก็เอาพริกออกแล้วเขาจะได้หัดกินผักอย่างอื่นได้ด้วยนะคะโอเคไปพบกับน้องหงกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้น้องหงจะมีอะไรดีๆมาฝากเรากันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับหงและช่วงอาหารกายค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หงยังคงอยู่ที่ชมรมการต่อสู้และป้องกันตัวอัธยุทธ์ค่ะ และตอนนี้นะคะ หงก็ยืนอยู่กับพี่เต้ยเช่นเคย แล้วก็มีพี่ผู้สอนอีกหนึ่งคนนะคะ คือพี่ไอนั่นเองค่ะ พี่ไอค่ะอย่างแรกเลยให้แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อไอซ์ครับเป็นสมาชิกชมรมอัธยุทธ์ครับเป็นนักเรียนครับช่วยสอนเลย
ค่ะ สวัสดีพี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่วันนี้พี่ไอซ์มาด้วย เพราะว่า
ทีนี้เราจะมาฝึก advance ขึ้นกว่าเดิมหน่อย คือเป็นเรื่องของการใช้กำลัง
ค่ะ
แต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานของทิศทางการหลบหลีกเหมือนเดิม
อ่า ค่ะ
ทีนี้เราให้พี่ไอซ์มาเป็นคนจับมาเป็นคนทำเพราะว่าใช่แรงเยอะตัวใหญ่
ก็คืออาจจะแรงเยอะก็คือแรงเยอะกว่า
ใช่ทำคนตัวเล็ก คนตัวเล็กก็มีวิธีหลบได้เหมือนกันใช่
ไม่มีแรงคือเราอาจจะแรงสู้เขาไม่ได้อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
และการจู่โจมของคนที่น้ำหนักเยอะกว่าเราหรือว่าแรงเยอะกว่าเราอย่างนี้คือเขามาได้แนวไหนบ้างคะ
มาได้จริงๆก็มาได้ทุกแนวแต่ว่าวันนี้จะเน้นให้เหมือนกับว่าคนตัวใหญ่เนาะเขาได้เปรียบเรื่องสรีระเขามาจับดีกว่าเหมือนเขามาล็อกมารวบดีกว่า
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะก็คือล็อกได้ท่าไหนยังไงบ้างคะพี่เต้ย
ใช่ สมมุติว่าเหมือนกับเริ่มเลยแล้วกัน
ค่ะ
เหมือนกับว่ามาจับด้านหลัง
อ่า
มาจับด้านหลังเงี้ย
อืมค่ะ
ทีนี้น้องหงไม่ได้ฝึกใช่ไหมลองดิ้นสิหลุดไหม
ไม่หลุด
ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดค่ะ
ทีนี้เดี๋ยว ลองให้พี่ไอซ์ทำให้ดู
ได้ค่ะ
ทีนี้อธิบายไปด้วยแล้ว สังเกตจากด้านนอก
ค่ะ
นี่ก็จับแน่นใช่ไหมถ้าไปเก่งสู้เขาไม่ได้
อืม สู้แรงเขาไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
สู้แรงเขาไม่ได้ใช่พี่ก็ตัวใหญ่ทีนี้
อืม
จากการที่ว่าเราจะเก่งเนี้ย เราโดนจับที่ข้อมือ
ค่ะ
แต่ศอกเรางอได้ไหล่เราขยับได้เท้าเราเคลื่อนที่ได้หมดเขาอยากจับไปเท้าเคลื่อนที่ได้หมด
อ๋อ ค่ะ อืม
เดิน
อ๋อ
ได้เหมือนกันทีนี้ step แรกคือเราหันก็ได้หันตัวแล้วศอกเรางอแล้ว
ค่ะ หัน ค่ะ
เราไม่ขยับที่ข้อมือเพราะข้อมือเขาจับไว้
อ่า ค่ะ
ทีนี้ บิดขึ้น
อ๋อบิดขึ้นให้แบบ
ใช่
ให้อยู่แนบตัวเราจะได้มีแรงเยอะอืม
แนบตัวเราจะมีแรงเยอะถูกต้องครับ ทีนี้เหมือนเดิม ยกขึ้น
ค่ะ
ถ้าเรายกไม่ขึ้นถ้าเขากดแน่นยกไม่ขึ้นย่อขาช่วยเพื่อเปิดช่อง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ขาข้างนี้สไลด์ออกมา
อ่า
เพื่อให้เราไปได้ง่ายขึ้น
สไลด์ไปทางที่มีรูออกมาอืม
ใช่ครับใช่ทีนี้ถอยเท้าออก เอามือลง
ค่ะ อ๋อก็คือเออจริงๆแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าโดนจับแบบนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วอืม
ใช่ทำยังไงดีใช่ครับ
ใช่ คือนึกไม่ออกนะคะ <laughs> จริงๆถ้าโดน
นึกไม่ออก ใช่เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
อย่างนี้ต้องลองนะเพราะว่า
อันนี้ลองเลย
พี่ไออาจจะแรงเยอะใช่ไหม
แรงน่าจะเยอะกว่าทีนี้ใช้วิธีเดียวกัน
<laughs> ค่ะก็คือเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเออโดนจับทำไง <laughs> ขยับเขยื้อนอย่างนี้ไม่ได้ทำไงคะ
ใช่
หนูกำลังงง
เหมือนกันใช่เหมือนเดิมก็คือเราไม่ต้องไปเกร็งข้อมือ
ค่ะ
ศอกเรางอได้
อ่า
ศอกเรางอทีนี้เรางอศอกมาข้างลำตัวครับตั้งศอกขึ้นทีนี้
งอศอก
พลิก
พลิกให้ใกล้ตัวที่สุด
ศอก ใช่ใกล้ตัวที่สุดยกแขนขึ้นเพื่อเปิดช่อง
อืมแล้วก็
ทีนี้แล้วทีนี้ถอยเท้าข้างนี้
หารูออกอ๋อ
ใช่ ข้อควรระวังก็คือเราอย่าล้มอย่าเสียหลักเท่านั้นเองถูกต้องแล้วครับลองใหม่
อืม อ่ะ แล้วถ้าเป็นทิศทางนี้คือมันก็ออกทางที่มีรูอะเนาะมันเป็นสัญชาตญาณใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วใช่ แล้วแต่เราถนัดข้างไหน
โอเค
ดีครับ
แต่ว่าก็คืออย่างหงายตัวเหรอคะหรือว่ายังไงอ๋อ
ใช่ เพราะเราจะมีสิทธิ์ล้ม
อันนี้คือยังหงายอยู่ใช่ไหมคะ
เราจะมีสิทธิ์ล้มใช่ครับ
อืม พี่ไอแรงเยอะจริงด้วยอ่ะ <laughs> สุดยอด
แล้วออกได้ใช่ไหม
ออกได้ค่ะเพราะว่า
แสดงว่าถูกครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้แรงสู้กับเขาแต่เราแค่แบบว่า
ใช่ เราเปลี่ยน
ใช้ข้อเราให้เป็นประโยชน์
วิธี ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเสริมนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเขามาจับรวบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะมีเป็นคนร้ายมากกว่าหนึ่งและจำนวนจะมากกว่าหนึ่งเพราะไม่งั้นเขาคงไม่มาจับเราอยู่อย่างนี้
อ๋อค่ะใช่ อ่าแล้วก็ให้ใครจี้เราหรืออะไรข้างหน้าอ่า
ใช่ จี้หรือว่าปลดทรัพย์ทำอะไร
ค่ะ
จะโจมตีก็ได้หมดเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความไวความถูกต้องแล้วก็ออกให้รวดเร็ว
อ่า
ดูด้วยว่าทิศทางสมมุติว่าเขามาทางนี้เราก็ออกไปข้างหลังออกไปข้างหลังของคู่ต่อสู้ที่มาจับแต่ถ้าเขามาอีกคนนึง
ค่ะ อ่า ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าไปแล้วถ้าเขามาข้างหลังเราก็ไม่ควรจะหลบไปข้างหลังใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ไหม อ่าค่ะใช่
เผื่อเราเห็นนี่ก็เป็นเรื่องการสังเกต
ค่ะ
อีกเหมือนกัน
ก็คือนอกจากมีสติแล้วรู้วิธีการหลบเลี่ยงแล้วก็ต้องดูด้วยว่ารอบข้างคือมีอะไรบ้างอันตรายอยู่ฝั่งไหนบ้าง
ใช่ สังเกตด้วยใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่ก็ใช้พื้นฐานในการทิศทางการหลบหลีกนั่นแหละใช่ไหมคะอืม
ก็ทีนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งใช้ทิศทางการหลบหลีกเดียวกันเมื่อกี้จับข้อมือใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะจับข้อมือด้วยแล้วก็ล็อกคอด้วย
โอ้ อันนี้เหมือนโดนกอดไว้เลยอย่างนี้มันจะออกได้ยังไงอะ
เหมือนโดน ใช่เหมือนโดนจี้เลยแหละเหมือนแบบ
ค่ะ
ยาบ้าอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างคนเมายาบ้าแล้วกัน
เออ <laughs> อ่าอ่าอ่า
ก็เหมือนกับว่าจับเนี่ยทีนี้เวลาเขามาจับเราอย่าให้เขาล็อกจนเราหงาย
เออ อ๋อ
โทษครับมันจะไม่ได้แล้วทีนี้พอเวลามีคนเข้ามาจับปุ๊บเข้ามาจับปุ๊บเรา รีบย่อขาไว้ก่อน
อันนี้คือเพื่ออะไรคะ
เพื่อเวลาเขาเอื้อมเขาจะไม่มีแรงล็อกเราขึ้นถ้าเวลาแบบเหมือนคนเอื้อมเก็บของอย่างเงี้ย
อ่า
ไกลๆเขาจะไม่มีแรงปุ๊บเขามาจับแล้วย่อตัวไว้
อ๋อย่อให้เขาแบบเสียคือไม่ต้องให้เขาตรงใช่ไหมคะ
ใช่ อย่าให้เขา ยกเราขึ้นไปได้ถ้าเราย่อลง
อืม
เนี่ยลองให้เขายกจะยกลำบาก
อืมก็คือมือนี่คือต้องกดไว้
ทีนี้ กดติดหน้าอกไว้เลยครับ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้เขาถ้าปล่อย หลอก
อ๋อแล้วเราจะทรงตัวไม่ได้
ใช่แล้ว
อืม
ย่อตัวลง
คือแค่กดไว้ไม่ได้ออกแรงมากกดไว้ค่ะ
ไม่ได้ออกแรงไม่ได้ไปง้างออกพี่ไอ้ลองแน่นครับไม่ถ้าง้างออกไม่ออกกดไว้กดไว้เฉยแค่ไม่ให้เขาขึ้นมาที่คอ
อ่า ยิ่งไม่ได้ อ่า กดไว้แค่นั้น อ่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้ต่อสู้นะใช่ไหมคะอืม
ใช่ ทีนี้ออกทิศทางเดียวกันเลยออกทิศทางเดียวกันออกทางนี้ก็ได้ถอยเท้า
มุดออกอ๋อ
การถอยเท้า ข้างนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อจริงๆตรงนี้มีรูเนาะสามารถออกได้แต่นึกไม่ถึงค่ะ
มีรูเหมือนกันใช่ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันสไลด์
อื
ออกเป็นลักษณะทิศทางเดียวกัน
ม ก็คือออกทางด้านที่เขาไม่ถนัด
ใช่
อืม
แต่อาจจะน่ากลัวขึ้นมาตรงที่มีล็อกคอ
อ่า ลองดูนะคะ
ให้น้องหงลองดีกว่า
พี่ไอ
ตัวขนาดนี้ถ้าทำได้นี่ก็โอเคแล้ว
จริงเหรอคะ แรงเยอะจริงด้วย <laughs> ก็คือเราต้องย่อใช่ไหม
ย่อถูกครับถูกย่อกดไว้ถูกแล้ว
เราต้องกดไว้ แล้วก็มุดออกรูที่
ใช่มุดโดยการหมุนตัวออกเราไม่ถอย
อ๋อ อ๋อเพราะว่าดันอย่างนี้ยังไงก็ไม่ออกใช่ไหมคะ
ปึ๊บ ใช่ครับใช่
อืม
อย่าไปแกะเขาออก
หนูก็ว่าหนูจะออกยังไงเนี่ย
เอาตัวเราออกแทนถึงปึ๊บดี
อ่า
ออกได้
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งอะคะเดี๋ยวนะ
ได้เหมือนกัน
พี่ไอล็อกจริงอะ
ทำถูกก็โอเคเลยครับ
หมุน
ปึ๊บทีนี้
นี่
ย่อแล้วยกมือขึ้นตรงๆ
อ๋ออันนี้ต้องยกมือข้างนี้ขึ้นด้วย
ใช่ยก ย่อแล้วก็ยก ทีนี้
อืม
ดี
อ๋อ โอ้ย
มันเป็นทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะคือจริงๆถ้าเรารู้หลักเนี่ยทำง่ายเลยแค่บางคนแบบว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วเพราะเมื่อกี้จะดันทุลังดันออกเนาะ
ใช่ เพราะจริงๆมันน่ากลัวยิ่งถ้ารัดเข้าลูกกระเดือกมันจะแบบสำลักแล้วตกใจแล้วทีนี้น่ากลัวหมดเลย
อื มวันนี้คือสอนเรื่องการป้องกันตัวจากคนที่มีเรียกว่าน้ำหนักเยอะกว่าเราแรงเยอะกว่าเราโดยที่เราอาจจะไม่มีทางสู้หรือว่า
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ถ้าหงเห็นแบบเมื่อสักครู่ก็จะรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้แบบว่าเอ้ยเราสู้แรงเขาไม่ได้อยู่แล้วจริงๆมันมีทางหลบหลีกใช่ไหมคะก็คือแบบว่าหารูที่ออกได้นั่นแหละ
แต่พอได้ฝึกแล้ว ใช่ครับ หาลูก
<laughs> คือขาเราก็ไม่ได้โดนล็อกไว้เราก็สามารถได้
ใช่อย่างที่บอก เราจะโดนจับอยู่แค่จุดเดียว
ค่ะอันนี้ก็คือพื้นฐานอย่างที่พี่เต้ยบอกในหลายๆสัปดาห์ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานอยู่ที่ทิศทางในการเคลื่อนที่การหลบหลีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การเคลื่อนที่ทิศทาง movement ใช่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าการป้องกันตัวในภัยสังคมสมัยนี้สำคัญมากๆใช่ไหมคะและคุณผู้ชมคนไหนสนใจที่อยากจะมาเรียนที่อัธยุทธ์นะคะสามารถมาได้ค่ะที่ เอสพลานาดแครายชั้น 4 นะคะหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลได้ค่ะที่ facebook.com/อัธยุทธ์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องหงมากนะคะสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากเรากันเรื่องดีๆไม่ซ้ำกันเลยน้องหงต้องเป็นคนที่สุขภาพกายและสุขภาพใจดีที่สุดในโลกเพราะว่านางพบแต่แบบบุคลากรทางการแพทย์นางไปเที่ยวนางไปกินอะไรอร่อยนางออกกำลังกายเลิศอ่ะน่าอิจฉานะแต่อิจฉาทำไมจริงๆก็คือเราทำก็ได้นะเราไม่ทำเองไง
ค่ะ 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 ออกกำลัง แล้วทำไหม แล้วใช่
เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะเรื่องปัญหานะเรื่องการดูแลตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินของคุณขึ้นอยู่กับความขี้เกียจของคุณมากกว่า
ใช่ค่ะ
กินเท่าไหร่มันไม่ใช่ปัญหาประเด็นไม่ได้อยู่ที่การกินประเด็นอยู่ที่วินัยของเราเองพูดแบบนี้ทำได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้
ก็จะพูดทำไมก็ไม่รู้นะอ้าวโอเค
จุจุจุ
ผ่านไป3เมนูแล้วนะคะยังเหลือเมนูสมุนไพรดีๆอีก2เมนูนะคะใครที่เพิ่งเปิดมาตามดูไม่ทันนะคะสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่หน้าเพจของ DKBB ด้วยนะคะเขามีรายการของเรานะคะแปะเอาไว้เข้าไปดูกันได้เลยเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนเพจของ DKBB ด้วยนะคะซึ่งก็ยังให้สถานที่เรามาทำกันแบบนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอทรายกับพี่ไก่ได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
The Cooking คนในครัว